အဲကျွန်တော်ထိုင်းနိုင်ငံကစကားပြောတဲ့အခါမှာအလေးနဲ့ထားခံအောင်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုဒီနေနယ်လေးလေးလေးလက်လက်နဲ့သူတို့ဘာသာစကားပြောတတ်ဖို့လိုနေပါတော့เนาะဆိုတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီနေ့ဗီဒီယိုမှာအကျဉ်းပြချင်တာကထိုင်းတွေဟာမြန်မာတွေနဲ့ရင်းချင်မှုရှင်အရင်နှိမ့်တတ်ကြတယ်ဆိုတော့သူတို့နဲ့စကားပြောတဲ့အခါမှာအချင်းနဲ့အချင်းကားတွေကိုခြေပြီးတော့မှရင်ကျွေးပြုံပါစွာနဲ့ကျွန်တော်စကားပြောတတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့လိုမျိုးတွေနဲ့ပို့ပြီးတော့အသာကြစေပါတော့เนาะဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးစကားပြောတတ်ဖို့တက်ကျွန်တော်ဒီနေ့ဥမာပြအလောက်ထည့်มาထိုင်းနေတွေ့လို့နှုတ်ဆက်တာကတော့အဲတကားလမ်းမှာတွေ့လို့ထိုင်းနေစကားပြောတဲ့အခါကတော့ aku yin lo lo thai ni ko taw pi aku yin taw tae kha lo di lo lo thai ni ko lo action jong phip pi land lo phip pi nau sa saka pyo da lo di nia dei ma tit chi cha pyo tae mo tae di ni so sani ta cha le chan lo chi cha tin pi me na so click ja me so no number 1 chi su tin le so da saka ko eh khop bun kha ba ko khop khon kha chi su tin ni ta di dai ta nan ga yan ga chi su tin na so ba lo chi su tin le so da a jong ma thi pyo da kha so lo shin ta de mo ko na khop kum ทีมงานอยู่นะครับขอบคุณที่ช่วยผมนะครับขอบคุณที่ช่วยผมนะครับสุดตู่เราเนี่ยมาตรงเลยဆိုတော့ shift ကျွန်တော်ก็อุ่นยินไปได้ด้วย Jesus ติดมาเลยขอบคุณที่ช่วยผมนะครับจะโนก็อุ่นยินไปได้ด้วย Jesus ติดมาเลยเนาะบ לו ตรงเลยဆိုတော့ shift ตะโก้ๆๆอุ่นยินไปได้แต่ขานี่มาขอบคุณครับบ לו ตะคอกเอလိုดีใจตกไล่ตัดแท้ชีวิตกุญญินไปโล Jesus ติดมาเลยโดปล่อยชิงอ่ะตู่ยายนี่เยี่ยมมาป๊อปไปแล้วที่เอาเลยเนาะสนัดตนอ่าดีใจเลยว่าวันตาดีใจครับ วันต so ัดเลยตัว hmm. ด so mm ีใจครับ hmm. วันตัดส่วนดีใจที่ได้รู้จักนะครับด like ีใจที่ได้รู้จักนะครับติดโครญาลงวันตาไปเลยเค้านะส่วน2ปอ2มาเลนเอาปล่อยเลยเนาะแล้วแต่ขอท้อต้องหมายเลยขอท้อครับพี่ต้องหมายเลยเค้าก็บอกดีใจขอท้อครับพี่ก็บอกเลยตาแล้วสาเลยนะบาจองต้องหมายเลยสุดาบาที่ปล่อยแต่ขาวปุ๊บอีเลนเนี่ยส่วนขอท้อนะครับที่ไหนมั้ยอ่าที่ไหนมั้ยหญ่อเลยเนาะขอท้อนะครับที่ ผมทำไปครับขอโทษนะครับที่ผมทำไปครับจำนวนลดตัวอะได้วยอ่าลงมีตัวอะได้วยชุดอ่าต้องมาบมายเลยสุดยอดจุ้ยนั่นละครับขอโทษนะครับไม่ได้ตั้งใจครับขอโทษนะครับไม่ได้ตั้งใจครับต้องมาบมายเลยเนาะอ่าจะเกยใส่พิชบัไมาชีวีบัวเดี๋ยวไปเนาะอ่าโรเลเดตจุดเดาฝนบูได้ฉะนั้นละครับลาก่อนลาก่อนนะลาสระนับเสร็จอ่ะผมเนาะลาก่อนบ๊ายบายเนาะเสร็จบายเลยเราจุดเดาเนาะลาก่อนบ๊ายๆเราจุวเดา การอ่านแบบวิว tamam <iendo> <monkeys> ัฒนาการสูงสุดลากรับพี่ไว้เจอกันครับลาก่อนนะครับพี่ไว้เจอกันไหมครับลาก่อนนะครับพี่ไว้เจอกันไหมครับไม่ไปเนาะนำมาเป็นอนุญาตไหมเนาะสวิตอุปกรณ์ไหนเหรอเนาะสัญญาณกลางคอตัวก่อนนะครับหรือตรงใหญ่คอตอดก่อนนะครับคอตัวก่อนคอจะต้องลาตัวสระกันแล้ก็ก่อนสระอะไย่คอตัวก่อนนะครับต้องเิ่มยิ่งบ้าสวิตช์อุปกรณ์เนาะสวิตช์อเปกรอ์สูงสุด คอตัวก globally, ่อนนะครับพี่พอดีผมมีธุระครับคอตัวก่อนนะครับพี่พ,พอดีผมมีธุระครับาคนที่งหวของขายจนอกกจรในสิลพอดีผมมีทุลัแสีแลมีโดดุอไอย่างเ้ยวเนาะอบิลี่นเดี๋ย่แลลวค่ะเดินทางโปรไฟล์ครับเดินเดินทางโปรไฟล์ครับสรับชี้่าพิกิมาริแล้วท well, ี่เพียงพิลบารสิสลจนอะว่ะเนาะแล้วเราก็บริโภคยสับชี้เดินทางโปรไฟล์นะครับพี่ ค่อยเจอ,อกันหมครับกลับมาค่อยเจอ,อกันหมครับเตือนแทนโปรไฟนคะครับพี่กลับมาค่อยเจอ,อกันหมครับแล้วทีนี้ผู้บุกเบิเนี่ยพี่มาเป็นูจ้ามเนาะเอเรื่องนี้ตัวเนาะนั่นละค่ะดูแลรากาดูแลเรนะสุด่ยก็ยุศาส์เนา,านะดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเองนะครับก็อกบยุทปสตเนาะสัตัวเองเน,นะะเาะอะไรชมดแลแลชนาาาเลยเลาชืากดเลยคะองตัวรา,าชี่จิสุดินเนี่ยดีใจวันตาเลยขอโทษต้องมาเนีย ลากอดนอกเสตเดียวนาะส่วนนัะครคอตอดกอตเฉียดเดินเดินทางโปรไฟล์เดินทางโปรไฟล์ส่วนนีและที่ช่างฟ้บสิบปส่วนนั้นะคดูแลตัวเองกูกอยก่เสเดดูแลตัวเองกูกูเสเไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจส่วนนีไม่จีวสวตเเย้่นนะคเจอกันใม่เจอกันใหม่ส่วนีถ้าเปี่ยนดูยาเป็นสวิตเีย इजका လုံးလေးကိုဒီတိုင်းချိုးထောင်းလိုက်တာတဲ့ခုနကလိုမျိုးကြံပတ်ချက်လိုက်နေတွေ့တဲ့အခါကျတော့ရှင်ပော်ပြီးတော့မှလေးနေမှုရှိရပါတော့เนาะဒီလိုလေးပြောလို့လေ့ကျင့်ထားကြပါခင်ဗျာစွတ်စွတ်တင်ပါတယ်အဆင်ပြေကြပါစေ